เต็มครับ กินเต็ม ครับ มาแล้วครับ ตัวที่สองครับ ดูซ้ายครับ ดูซ้ายครับ กินเต็มครับ กินเต็ม ครับ ตัวที่สองครับ ผ่านครับผม
ผ่านอย่างเดียว
อย่าพักปิด อัดเลย อัดปลดเลย
ปลด ปลดเลย ปลดเลย ปลดเลยครับ ปลดเลย
ปลดอะไรครับทีนี้
ครูบอยไม่เอาฟิล์มมา ครูบอย
บอกแล้วครับ เปลี่ยนดวงเบ็ดนิดนึง เพิ่มออปชั่น
โอ้ย
โอ้ย หลุด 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 อยู่มุม อยู่มุม โอ้ย เสร็จ เรียบร้อยครับ
โอ้ย
ยืนแล้วนะฮะ ยืนแล้ว ยืนขึ้น
มาอีกแล้ว ผ่านครับ ผ่าน ไซส์สวยครับ ไซส์สวย เอาขยับมาหน่อยนะครับ ขยับมาหน่อย
ปลดเลย ปลดเลย
นะ เอาปลดเลย ปลดเลย
ผ่าน
ผ่านแล้ว
โอ้โหนะผ่านนี่ดีนะ เด็ดตำเรียบร้อยไล่แล้วฮัน
มีตัวครับมีตัว ไม่ได้
ตามตามอุ้ยหอดละ
โอ้ โอ้ ไม้สวยไม้สวย ไม่
หยุดหยุดหยุด
เอาอีกแล้วอู้รูดโอ้
โอ้ย
โอ้ พลาดแล้วครับหนึ่งตัว โอ้ยไป โอ้โหหลุด จังหวะ เข้าป่าพอดี
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว ติดละ ไม่หลุด
หมดแล้วครับ <coughs> เหยียงเข้าไว้ ใส่เพียกเด้อ วิดดีแล้ว
เหยียบนิดเดียว ไป โอ้ หลุดหลุดหลุด มาแล้ว
ได้ตัวครับ
มีตัวครับมีตัว มาแล้วครับมาแล้ว ตัวเล็กๆหลอกดังกี้เลย ซ้ำก่อนครับซ้ำก่อน มีรุดมีรุดมาอีกแล้วครับ มีไซส์ขึ้นมานิดนึงครับ โอ้ หนักมือครับหนักมือ มีไซส์ครับมีไซส์ สองตัวเลยครับงวดนี้
จ้ากูเอ็ม
โดนโดนหมายเดียวครับสามแล้วครับ
จัดว่าเด็ดนะครับ
ว่าเด็ดครับ
หมายเดียวครับหมายเดียว
หมายเดียวสามเลยครับ
เอาอีกครับ
<laughs>
น่าจะอยู่เป็นฝูงนะครับจิ้งจอก โอ้ปลาเข้าวะนี่ ขอย้ำดูก่อนครับขอย้ำดูก่อน
น้ำไหลครับ มีตัว
โอ้ โหพลาดแล้วนะฮะ ย้ำย้ำย้ำ โอ้ ตีชุดไม่ได้
อู้หลุด
อยู่ครับ โอ้ หลุดไปเลย โอ้ ยังมีตัวยังมีตัว
หมดแล้วครับ
มาอีกแล้ว
มีตัว
อ้าวมีตัวครับมีตัว จัดไป โอเคครับ โอ้ไก่ฟังครับ ไก่ฟัง
ดูดิครับ ดูหน่อยครับ ยกขึ้นมาดูหน่อยครับ ปลาครับ
หาอยู่ครับ แต่ว่ามันจะเต้นเนาะ
เต้นออกมา
นี่สิพามาเอาขยะอยู่นี่
ตู้ เด็ด มันมีสี่คูณสี่อยู่นี่บ่ดิ
4 คูณ 4
โอ้ เด็ด เลยเอาเลยเก็บเอาเก็บเอาดูดิ นะไหลเรือไฟกับไม่โคตรเกลียว
ขยะเยอะเลยครับ
ถึงไหม สงครามแล้วครับ พื้นที่ สีแดง สมรภูมิ โอ้มึงมีบ่มึงมีบ่มึงสีดอนอยู่บ่ โอ้ โอ้ โอ้ลูกปลาพันปลาครับลูกปลาพันปลา โดนครับ เหยื่อดีครับ เหยื่อเด็ดครับเหยื่อดีครับ
ย้ำเลยครับมุมนั้นครับ
เหยื่อดีมีตัวครับ โอ้ ขายตะข่าย ไม่ได้ ไปครับเดินทางต่อ
ตามมาแล้วครับ
มาแล้ว
ดูครับ เล่นน้ำ
ผ่านครับผ่าน กอมินกอมิน
มีตัวเป็นโดน
ดูครับ อันนี้นะครับก็คือนะครับ กระสูบ
จิงจอกน้ำจืดครับจิงจอกน้ำจืด
เหรอ เอา
อันนี้คือกระสูบครับ
ภาษาท้องถิ่น
ปลาสูตร
เหรอ
ครับ
มีสวบมีสวบ
อาหารลองกดมาดูปลาก่อนครับก่อนที่เมนจะเต็มครับ ดูปลาครับ ของห้องในเลยครับ
ใส่เรือเลย
ดูครับปลาครับ
เทลงเรือเทลง
สุดยอดครับวันนี้ เหยื่อของเราครับเหยื่อ4x4ครับ มีขายนะครับ มีขายนะครับ นี่ครับลักษณะการผูกครับ อันนี้มีขายนะครับ ติดต่อทางเพจเราได้เลยครับเพจ4x4ครับ fishing ครับ4x4 fishing ครับ เนี่ยอันนี้ยังไม่มัดนะครับ เดี๋ยวลองมัดดูครับเดี๋ยวมัดให้ดูครับผม เดี๋ยวลองดูครับ
โอ้โหทัด น้ำไหลพอดีนะครับ เรียบร้อยครับ มาแล้ว
มันก็บ่เข้าสู่
เดี๋ยวพอปิด ตีไว้เปิด เกิดได้ลุ้น
จัดอีกครับจัดอีก
ลองดูซุ้มนี้ครับ